สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างพัดจะพาถักเปียคาดผมคนจริงนะคะ กับผมจริงค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากตักผมหลังใบหูขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็น2ส่วน แล้วก็ส่วนที่3นี้ตักมาจากด้านหน้าเลยค่ะ มาใส่ด้านหลังนะ ก็คือสอดด้านใต้นะคะ การถักผมเปียคาดผมแบบนูนนี่คือจะสอดด้านใต้ค่ะ การถักเปียคาดผมก็จะมีหลายแบบนะคะ แต่วันนี้ก็คือลองทำแบบนูน3ก่อนละกันค่ะ ก็เหมือนถักเปียก้างปลาแบบนูนนั่นเองค่ะ คลิปนี้ช่างพัดอาจจะไม่บรรยายมากนะคะ เพราะว่ามันยาวค่ะ แล้วก็การถักเปียมันก็บรรยายไปเดี๋ยวจะเสียสมาธินะคะ ลองดูแล้วก็ทำตามกันดีกว่า เพราะเวลาที่พัดใส่เสียงดนตรีซาวเข้าไปนะคะ มันก็กลายเป็นเจอลิขสิทธิ์ค่ะ ก็เลยไม่อยากจะใส่เสียงอะไรปล่อยเป็นคลิปใบ้ไปเลยละกันค่ะ ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาชมดูแล้วก็ทำตามนะคะ ก็ไม่ได้ยากมาก คิดว่าทุกคนทำได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องลองดูดีๆนะคะ เพราะว่าผมคนจริงนั้นมันไม่ค่อยชัด เห็นไม่เคลียร์มากเหมือนผมวิกปลอมอะค่ะ เพราะว่าผมคนจริงเราเนี่ยมันจะมีสีดำใช่ไหมคะ คือมันเข้มกว่าปกติ แล้วก็กล้องเราก็ไฟสว่างอยู่นะ แต่พอมันถ่ายด้วยที่ตั้งค่ะ กล้องถ่ายรูปมาค่ะ มันก็เลยแบบไม่ได้แสงไม่ได้ชัดเต็มที่ และที่พัดกลับหัวรูปภาพเพื่อผู้ฝึกเปียตามจะได้ดูเข้าใจง่ายนะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ